เจียนี่เวอร์ซาเช่ผู้ก่อตั้งแบรนด์เวอร์ซาเช่หลงใหลกับตำนานกรีกโดยเฉพาะเรื่องเล่าของเมดูซ่าเขาเล่ากันว่าเหตุผลที่เขาเลือกเมดูซ่าเป็นโลโก้แบรนด์ของเขาก็เพราะความทรงจำตั้งแต่สมัยวัยเด็กเล่นในวิหารอันเก่าแก่ที่มีหน้าเมดูซ่าสลักไว้อยู่ภาพที่เขาเห็นนั้นทรงพลังมากจนติดอยู่ในหัวเขาตั้งแต่เด็กจนวันที่เขาสร้างแบรนด์ของเขาขึ้นมาแบรนด์เวอร์ซาเช่โด่งดังอย่างรวดเร็วด้วยดีไซน์อันโดดเด่นภายใต้แนวคิดที่คล้องจองกับคำสาปของเมดูซ่าเจนี่ต้องการให้ทุกผลงานของเขาสะกดทุกสายตาที่เดินผ่านติดอยู่ในหัวทุกคนเช่นเดียวกันกับรูปที่สลักเมดูซ่านั้นติดอยู่ในหัวของเขาและเขาก็สำเร็จตามที่ใจเขาต้องการเขาอยู่ในความสำเร็จจนอยู่ในขั้นที่เขาออกแบบชุดให้เจ้าหญิงไดอาน่ามาดอนน่าหรือแม้กระทั่งไมเคิลแจ็คสันแต่เหมือนโลโก้แบรนด์ของเขาชีวิตก็เล่นตลกนำพาโศกนาฏกรรมมาให้เจียนี่ในจุดที่เขาโด่งดังและประสบความสำเร็จที่สุดในเช้าวันที่ดูเหมือนจะปกติเจนี่เดินออกจากบ้านเพื่อไปซื้อหนังสือแมกกาซีนที่ร้านกาแฟใกล้ๆแต่เมื่อเขากลับมาบ้านกลับมีคนรอเขาอยู่เจนี่โดนยิงที่หลังหัวและก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลคนร้ายที่ยิงจีนี่ชื่อว่าแอนดริวคุนานันผู้ที่ไม่เคยรู้จักเจนี่มาก่อนหลายๆทฤษฎีคิดว่าเหตุผลที่แอนดริวเลือกเจนี่เป็นเพราะความอิจฉาที่เจนี่ใช้ชีวิตได้อย่างหรูหราเปิดเผยในตัวเลือกทางเพศมีแต่คนรักและยกย่องต่างจากแอนดริวผู้ที่ไม่ค่อยมีจะใช้ต้องแอบขายบริการทางเพศให้ชายอื่นๆในช่วงเวลาที่ทางเลือกทางเพศหลายๆทางไม่เป็นที่ยอมรับมากนักไม่นานหลังจากที่เขาลอบสังหารเจนี่เขาก็ปิดชีพตัวเองปล่อยไว้เพียงความรู้สึกเคว้งคว้างให้กับเรื่องราวของเจนี่เวอร์ซาเช่เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความหลงใหลที่เจนี่มีให้กับตำนานของเมดูซ่าความสวยงามที่เจนนี่สร้างด้วยแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเธอและจบไปด้วยความอิจฉาและโศกนาฏกรรมที่เจนนี่และเมดูซ่าต่างพบเจออย่างไม่ยุติธรรมเป็นเรื่องราวที่แม้จะโหดร้ายแต่กลับคล้องจองกันกับชีวิตของเจนนี่ผู้ที่เริ่มและจบชีวิตเหมือนเรื่องราวของเมดูซ่าที่เขาหลงใหล